สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่านคะวันนี้ก็เป็นวันที่ 7 แล้วนะคะที่เราจะเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องและสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าไปร่วมกันขอความชอบธรรมของพระเจ้าดำรงอยู่ในชีวิตของพี่น้องทุกท่านเสมอนะคะและที่พี่น้องทุกท่านจะมีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมแนบแน่นกับพระเจ้าในทุกๆวันนะคะ วันที่ 7 นอนหลับสบายในเวลากลางคืนในพระธรรมสดุดีบทที่ 4 ข้อที่ 8 ได้กล่าวไว้ว่าข้าพเจ้าจะนอนลงและหลับไปอยู่ในความสงบสุขพระเจ้าพระองค์เพียงผู้เดียวที่ทำให้ข้าพเจ้าได้อาศัยอยู่ในความปลอดภัยและเชื่อมั่นอยู่ในความไว้วางใจ หลายคนมีปัญหาในการนอนหลับตอนกลางคืนแต่ในสดุดีของดาวิดได้บอกกับพวกเราว่าการนอนหลับของพวกเรานั้นสามารถเป็นการนอนหลับแบบไร้กังวลได้ ไม่ว่าพวกเราจะเผชิญความยากลำบากแบบใดก็ตาม อย่าพยายามที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆของคุณโดยคิดเกี่ยวกับปัญหานั้นซ้ำแล้วซ้ำอีก แทนที่คุณจะใช้เวลาไปกับความกังวลให้ใช้เวลาในการอธิษฐานสำหรับอะไรก็ตามที่คุณต้องการและให้ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งมหัศจรรย์ทั้งหมดที่พระองค์ได้ทรงทำให้กับคุณเรียบร้อยแล้ว เมื่อคุณนอนอยู่บนที่นอนก็ให้คิดเกี่ยวกับความแสนดีของพระเจ้าและไม่นานคุณก็จะหลับไป พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานแต่พระองค์ไม่ทรงตอบกับความกังวลและการต่อว่า พระเจ้าทรงแยกคุณออกมาสำหรับพระองค์เองและพระเจ้าทรงสดับเมื่อคุณร้องเรียกหาพระองค์ พระเจ้าทรงให้พวกเราได้ปลดเปลื้องจากความทุกข์ใจของพวกเรา และประทานพระเมตตาต่อพวกเราเมื่อพวกเรานั้นอธิษฐาน ถ้าคุณนอนไม่หลับสำรวจหัวใจของคุณและขอให้พระเจ้าทรงสำแดงกับคุณหากคุณได้ทำสิ่งใดซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องกลับใจถ้าเป็นเช่นนั้นก็ให้กลับใจและเข้านอนด้วยมโนธรรมที่สะอาด พวกเราไม่สามารถซ่อนสิ่งใดจากพระเจ้าได้ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคืออย่าลองที่จะทำมัน คุยกับพระเจ้าอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมาเกี่ยวกับอะไรก็ตามที่อยู่ในความคิดของคุณรับการให้อภัยและพระเมตตาของพระเจ้าและอย่ากังวลกับมันอีกต่อไป คำอธิษฐานข้าแต่พระบิดาพระองค์ทรงแสนดีและมีพระเมตตาคุณและลูกรู้สึกขอบคุณสำหรับการให้อภัยของพระองค์และสำหรับที่พระองค์ทรงช่วยลูกทุกวิถีทางขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังร่วมกัน พระเจ้าเคยตรัสกับข้าพเจ้าว่าความกังวลเป็นความบาป เพราะนั่นหมายความว่าเราไม่ไว้วางใจในพระเจ้า ว่าพระเจ้าจะจัดการกับทุกสิ่งในชีวิตของเรา ดังนั้นให้ความเชื่อของเราสำแดงออกมาเป็นการกระทำโดยการอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าในทุกครั้งที่เรามีเรื่องทุกข์ใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ อย่าพยายามจัดการกับปัญหาให้กับตัวเอง ยกทุกเรื่องให้กับพระเจ้า พระเจ้าทรงมีพระคุณและพระเมตตาคุณอย่างมากมายต่อพวกเรานะคะ และทรงตอบคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมอยู่เสมอ ชโลมค่ะ